สวัสดีครับ ปัจจุบันระบบนิเวศแนวปะการังมีจำนวนลดน้อยลงครับ เราจึงจำเป็นต้องอนุรักษ์พันธุ์ปะการัง โดยการสร้างแนวปะการังให้อยู่ในสภาพที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นครับ สสวท ร่วมมือกับฐานทัพเรือสัตหีบ จัดกิจกรรมจิตอาสา รักทะเล ปลูกปะการังขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานสสวท ร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์และบำรุงสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเล และการเรียนรู้ถึงระบบนิเวศและความสำคัญของปะการัง เพื่อการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลครับ กิจกรรมดังกล่าวทำให้เราได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมทั้งระบบกล่าวคือ องค์ประกอบต่างๆของโลกในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ มีความสัมพันธ์กันทั้งสิ้นครับ ปรากฏการณ์ต่างๆ จะส่งผลต่อสภาพแวดล้อมโดยรวม และมีผลต่อเนื่องมาถึงคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ในที่สุดครับ โครงการโกลบซึ่งเป็นโครงการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนานาชาติ มุ่งเน้นที่จะส่งเสริมให้นักเรียนทั่วโลกได้เรียนรู้สิ่งแวดล้อม ผ่านการทำวิจัยค้นคว้า ร่วมกับครู นักวิทยาศาสตร์ และชุมชนครับ
หลักสูตรวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ หลักสูตรที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ โดยเราจะเน้นให้นักเรียนศึกษาความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆในสิ่งแวดล้อม สสวท พัฒนาคู่มือครู หนังสือเรียน วิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ และอยู่ในรูปแบบของอีบุ๊กเพื่อยกระดับการศึกษาของนักเรียนไทยทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีค่ะ
สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นเพื่อเสริมสร้างความตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ให้เกิดขึ้นในการศึกษาระดับโรงเรียนครับ และเราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมช่วยกันคนละไม้คนละมือ ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ภายในบ้านเราและชุมชนได้หลากหลายวิธีเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี